สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เฟชเคยได้ไปเปลี่ยนยางรถยนต์ของเฟชที่ร้าน Autobacs นะคะ และเขาก็มีโปรในการแนะนำเพื่อนด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนๆไปเปลี่ยนยางที่นี่ตามเฟชเยอะมากๆเลย เพราะว่าโปรของเขาเนี่ยก็ดีจริงๆ หลังจากนั้นนะคะเฟชก็เลยได้ติดตามแล้วก็พูดคุยกับทางร้าน Autobacs อยู่ตลอดนะคะ ว่าเขามีโปรอะไรดีๆบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางร้าน Autobacs เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าในเดือนเมษายนนี้เขาจะมีการเปิดสาขาใหม่นะคะ ที่เทพารักษ์ สิบสอง นะคะ แล้วก็ที่พุทธมณฑลสาย สาม แล้วเฟชเองเนี่ยก็ ลองสอบถามพูดคุยกับเขาดูนะคะ ว่าเขามีบริการอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เราก็อยากจะใช้บริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่พอดีนะคะ เราก็เลยอยากจะลองใช้บริการสาขาที่เขาจะเปิดใหม่ดูนะคะ เพราะว่าเห็นพี่ๆที่ร้านเนี่ยเขาได้แจ้งมาว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็มีร้านต่างๆเนี่ยมาออกบูธด้วยเผื่อเราจะได้รับโปรดีๆเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้าน Autobacs สาขาเทพารักษ์ สิบสอง กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เฟชก็มาถึงที่ร้าน Autobacs สาขาเทพารักษ์ สิบสอง แล้วนะคะ สาขาใหม่ร้านใหม่แกะกล่องจาก Autobacs เลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Autobacs เทพารักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกค้ามาใช้บริการด้านใดคะ
วันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลคะ
เป็นเครื่องเบนซินค่ะ
เบนซินนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะของ พี ที เปิดร้านใหม่นะคะ
ค่ะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้เหลือเพียง
ค่ะ
แปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
สำหรับลูกค้ามีบัตรสมาชิก พี ที Max Card นะคะ
ค่ะ มีบัตรสมาชิกมาด้วยค่ะ มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกไหมคะวันนี้
มีค่ะ โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่สำหรับสมาชิกนะคะ ก็จะมีแถมฟรีถาดรองอาหารหลังรถให้หนึ่งอันนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีก็จะแถมฟรีเจลแอลกอฮอล์เพิ่มไปอีกหนึ่งอันค่ะ
ค่ะ ก็สมัครได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่มี
สมัครได้เลยค่ะใครยังไม่
โอเคดีมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เรามีตรวจเช็ค ยี่สิบห้า รายการให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์ค่ะ
อ๋อ ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวใช้บริการด้วยค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มารับรถของเรา แล้วก็นำไปเตรียมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ในบริเวณร้านเนี่ยก็จะมีบูธต่างๆมาออกงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นการเปิดสาขาใหม่ ก็มากันทั้งโช้คนะคะ เบรก แล้วก็ยางรถยนต์ยี่ห้อต่างๆค่ะ มีโปรยาง สามแถมหนึ่ง แล้วก็ สองแถมสอง ให้เลือกด้วยนะคะ นี่ก็คือน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาเช็คสภาพน้ำมันเดิมนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ได้นำรถของเรานะคะ ยกขึ้นไป แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเดิมออกมาค่ะ น้ำมันเครื่องเดิมก็มีสีที่ค่อนข้างเข้มเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรค่ะ ส่วนนี้ก็คือน้ำมันเครื่องใหม่ใสแจ๋วเลยนะคะ ที่จะใช้ในวันนี้ค่ะ คุณภาพจัดเต็มมากๆค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจเช็ค ยี่สิบห้า รายการค่ะ ก็เช็คทั้งแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ แล้วก็นำไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์ออกมาเช็ด แล้วก็เป่าฝุ่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีการตรวจเช็คน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับแจ้งว่าเราควรจะเข้ามาใช้บริการในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะใช้บริการในวันนี้เลยก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็รับบริการได้เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาสรุปข้อมูลการตรวจเช็ครถเราให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นการตรวจเช็คยี่สิบห้ารายการฟรีโดยไม่มีค่าบริการนะครับ อาจจะมีพวกช่วงล่างแล้วก็ โครงเบรกโช้คอัพแล้วก็ลูกหมากนะครับ ก็ตอนนี้ของลูกค้าก็จะมีตัวน้ำมันเกียร์ที่เกินระยะอยู่นะครับเรารอบหน้าก็เปลี่ยนก็ได้ครับแล้วก็จะมีหม้อน้ำเจือจางนะครับ อะไรที่บกพร่องอยู่ผมจะติ๊กไว้ให้อยู่ในกระดาษนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะรถของ Fresh ก็ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทางร้านนะคะเขาก็ได้แถมบริการเช็คฟรี ยี่สิบห้า รายการให้รถเราด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับคูปองนะคะ ในการที่จะรับเครื่องดื่มฟรีที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยอีกด้วยค่ะ ช่วงเปิดร้านใหม่นะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็มีโปรเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ สามแถมหนึ่ง หรือว่า สองแถมสอง นะคะ รวมถึงการได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผ้าเบรกแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็โช้คอัพค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีของที่ระลึกน่ารักน่ารักให้เราด้วยนะคะ อย่างวันนี้นะคะเฟชก็ได้รับเป็นถาดวางอาหารในรถอันนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตร พี ที Max Card นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสมัครบัตรในวันนี้เนี่ยก็จะได้รับเจลล้างมือแอลกอฮอล์ไปด้วยค่ะ เยอะจริงๆใช่ไหมคะ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะสำหรับโปรเปิดสาขาใหม่นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยที่เฟชมาในสาขาเทพารักษ์ สิบสอง นะคะ เขาก็มีโปรในช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่พลาดโปรของสาขานี้ไป ในเดือนเมษายนนี้เขายังมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่เปิดใหม่ ก็คือสาขาพุทธมณฑลสาย สาม ค่ะ ที่จะเปิดบริการในวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายนนี้นะคะ ก็มีโปรดีๆไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาศูนย์บริการนะคะ ที่จะเข้ามาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางหรือชิ้นส่วนแล้วก็อะไรอื่นๆของรถยนต์นะคะ ก็ลองสอบถามโปรโมชั่นกับทาง Autobacs ได้เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการ Autobacs ในปีนี้เนี่ย เขาก็ยังมีให้เราได้ร่วมชิงรางวัลบัตรเติมน้ำมันด้วยค่ะ เมื่อเราใช้บริการครบ สามพัน บาทนะคะ เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้าไปใน Facebook ของ Autobacs แล้วก็เข้าไปลุ้นคูปองเติมน้ำมันฟรี มูลค่า สามหมื่น บาทนะคะ ทุกเดือนได้เลยค่ะ เขาก็จะจับรางวัลแจกไปนะคะ ยาวๆไปถึงสิ้นปีเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ พอสิ้นปีเนี่ย เขาก็จะจับรางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ก็เอาไปเติมน้ำมันกันได้ทั้งครอบครัวฟรีๆไปเป็นปีๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลที่สองที่สามอีกนะคะ รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมูลค่าสูงถึง หกแสน บาทเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใช้บริการก็อย่าลืมร่วมชิงรางวัลไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟชก็ต้องขอขอบคุณ Autobacs ที่ได้แจ้งข่าวสารโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็ให้เฟชได้เข้ามาใช้บริการที่สาขาเทพารักษ์ สิบสอง ที่เป็นสาขาใหม่แห่งนี้ด้วยค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะที่ Autobacs เขามีการเปิดสาขาใหม่เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ที่จะคอยมาจัดให้เราเนี่ยตลอดทั้งปีเลยค่ะ อย่างเช่นตอนที่ Fresh เนี่ยได้เข้าไปเปลี่ยนยางรถยนต์ของ Fresh นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นโปรที่ดีมากๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่อยากจะพลาดโปรโมชั่นดีๆจาก Autobacs เนี่ยก็สามารถกดติดตามที่ Facebook Fanpage ของ Autobacs Thailand ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็สามารถติดตามที่ YouTube FRESH TALK นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage FRESH Money ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ